ไอติม ไอติม ไอติม
โอ้โห เด็กๆเยอะแบบนี้ แบบนี้ก็รวยเละนะสิ ในที่สุด มันก็เป็นวันของเรา วันแห่งชัยชนะ เวรกรรมอะไรของฉันอีกแล้วเนี่ย ไป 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 อย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะทำมาหากิน ไป
ไอติมจอดก่อนค่ะ
จอดยังไงเลยจ้าหนูจ๋า ขืนจอดหมาปี้ก็หายไปข้างหนึ่งสิจ๊ะ
ไอติมกลับมาก่อน
อะไร เลิกไล่แล้วเหรอ ดู นึกว่าจะแน่